สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
เบรกที่ 2 ของ 360 องศา Go Green นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่เคยไปเที่ยว คุ้งน้ำย่านบางกระเจ้าเนี่ยนะครับย่านพระประแดงเนี่ยนะครับก็คงจะพบว่าโอ้โหเป็นสถานที่ที่ร่มรื่นนะครับแล้วก็มีความสุขมากเลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยน่าจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าสภาพแวดล้อมที่น่าจะดีอยู่แล้วนะครับถูกพัฒนาให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเพราะสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เรียกว่าแมลงวันลายนะครับแต่ว่าแมลงวันลายไปทำอะไรให้เกิดที่บางกระเจ้านะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.อุทัยวรรณ โกวิทวทีนะครับอาจารย์ภาควิชาสัตววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับอาจารย์อุทัยวรรณสวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
อีกครั้งครับ อาจารย์ครับที่มาที่ไปก่อนจะไปเฉลยท่านผู้ชมนะว่าแมลงวันลายในหน้าตาเป็นยังไงนะแต่ที่มาที่ไปที่อาจารย์และทีมงานเข้าไปที่บางกระเจ้าเนี่ยเกิดมานานแล้วตั้งแต่ปี62ช่วยเล่าที่มาที่ไปหน่อยได้ไหมครับ
เริ่มแรกเราก็ไปทำการเผยแพร่นะคะเราเป็นงานวิจัยของเรานะคะก็ไปเผยแพร่ให้เลี้ยงแมลงวันลายเพราะเนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยตอนนี้มันมีปัญหามากโดยเฉพาะในเรื่องของแหล่งโปรตีนอาหารนะคะ ซึ่งอย่างตัวอย่างเช่นปลาป่นนะคะ มีการจำนวนก็น้อยลงคุณภาพก็ แย่ลง
หมายถึงที่บางกระเจ้า
หมายถึงว่าทั่วโลกค่ะทั่วโลกฉะนั้นก็นั้นทั่วโลกก็พยายามหาแหล่ง
อ๋อทั่วโลกนะฮะ
วัตถุดิบแหล่งโปรตีนมาทดแทนซึ่งในที่นี้ก็คือแมลงวันลายในระยะที่เป็นตัวหนอนซึ่งมีโปรตีนสูงถึง
โอ้ โอ้
40-60%
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นที่มาที่มาทำที่บางกระเจ้าฉะนั้นเนี่ยเรามาเผยแพร่แต่ก็หลังจากเผยแพร่เรียบร้อยแล้วก็มาถึงขั้นตอน
อ๋อ
ในเรื่องของการทำหลักสูตรนะคะเพราะว่าที่ชุมชนเนี่ยเราสามารถที่จะมี
ครับ
ศูนย์เรียนรู้ เกษตรกรรมคุ้งบางกระเจ้า
ครับ
ซึ่งเป็นนายก สมปองนะคะรัศมิทัศน์เนี่ยซึ่งท่านก็เป็นกลุ่มชุมชนตัวแทนซึ่งสามารถเลี้ยงได้แล้วค่ะเพราะว่าทางมหาลัยนี่ให้ทุนไป ในการ สร้างโรงเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงได้ครบวงจรแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับที่ให้ผู้คนเนี่ยมาสามารถมาอบรมมาเรียนรู้ได้ตลอดเวลาซึ่งก็ใช้เป็นเวลา2 ปีแล้วค่ะที่เปิดให้
โอ้ครับ
มาอบรมกันค่ะ
นี่คือภาพรวมนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไกลเลยนะครับเรามาดูหน้าตาของแมลงวันลายกันดีกว่าที่อาจารย์อุทัยวรรณนะครับพูดมา
ค่ะ
แมลงวันลายนี่ทางนี้
ค่ะ
นี่แมลงวันน่ารำคาญทางนี้
ค่ะ
แมลงวันบ้าน
คือหน้าตาต่างกันเลยนะคะ
โอ้
และที่สำคัญแมลงวันลายนั้นเนี่ย เขาบอกคล้ายๆหน้าตาคล้ายตัวต่อ
นั่นน่ะสิครับ
คล้ายตัวต่อ
โอ
แล้วที่สำคัญก็คือหมายความว่าตอนระยะตัวเต็มวัยไม่เหมือนกับแมลงวันบ้านซึ่งนำพาหะนำโรคแต่แมลงวันลายนี่กินแต่น้ำแล้วก็น้ำหวานอย่างเดียวค่ะ
้ ครับ อืม คือเขาไม่เป็นพาหะนำโรค
ใช่ค่ะ
กินแต่น้ำและน้ำหวาน
ค่ะ
อ๋อแต่เขาก็อยู่ที่บางกระเจ้าอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์
ค่ะอยู่ที่บางกระเจ้าค่ะ
อ๋อ เป็นแหล่งโปรตีนอย่างดี
ระยะหนอนค่ะ
ระยะหนอนนะฮะก่อนที่จะมาเป็นแมลงวันลาย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่ได้อยากคิดว่าเราจะไปกินโปรตีนตรงนั้นแต่มันน่าจะเป็นคนอื่นไปกินแทนสัตว์อื่น
สัตว์เศรษฐกิจค่ะเขาเลี้ยงเป็นสัตว์เศรษฐกิจแล้วตอนนี้ก็พัฒนาไป
อ๋อ โอเค
เป็น อาหารของหมาแมวค่ะ
อ๋อครับเดี๋ยวเราจะมีตารางนะครับดูว่า อาจารย์นี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรวิธีการทำงานใช่ไหมฮะ
ค่ะของโครงการค่ะ
ว่าเริ่มจากจุดไหนเป็นจุดไหนนะฮะอาจารย์ลองอธิบายได้ไหมครับ
ค่ะ จากที่โครงการที่โรงเรียนมีหลักทำหลักสูตรเสร็จเรียบร้อยเราสอนแค่ให้นักเรียนเนี่ยเลี้ยง แมลงวันลายครบวงจร
อืม
ซึ่งนักเรียนก็ได้แต่รู้ว่าครบวงจรและมีประโยชน์แค่ในทฤษฎีฉะนั้นเพื่อให้เห็นจริงก็เลยก็ต้องลงมือทำจริงในมหาลัยก็ให้ทุนวิจัยทุนมาเผยแพร่ในเรื่องของการนำมาใช้ประโยชน์นะคะ
อ๋อครับ
ซึ่งเรามีทั้งหมด5กิจกรรมด้วยกันกิจกรรมแรกก็คือกลุ่มกิจกรรมที่ 1ค่ะ
ครับ นี่เลย เลี้ยงแมลงวัน
เลี้ยงแมลงวันลายครบวงจร
โอ้ครับ
ซึ่งเลี้ยงแมลงวันลายครบวงจรเนี่ยเราก็จะได้ผลิตหนอนแมลงวันลายซึ่งมา
อย่างนี้
ใช้ในกลุ่มที่2และ3คือเลี้ยงไก่ กับ
อ๋อ
เลี้ยงปลา
คือหนอนที่มีโปรตีนสูงๆเนี่ยมาเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาอ๋อ
นะคะ ซึ่งอันนี้ไก่ก็ผลิตมูลมาใช่ไหมคะ
อ่า
อันนี้หยุดตรงนี้ก่อนนะคะ
ครับ
กิจกรรมที่4ก็เป็นการจากหนอนเนี่ยค่ะมันก็จะได้ผลิตเปลือกหุ้มดักแด้แล้วก็มูลของหนอนเพื่อมาปลูกพืชผักสวนครัว นะคะ
อ๋อ
โดยที่มันทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะก็ผลิตผักซึ่งผักเนี่ยมันก็เวลาเราตัดแต่งใช่ไหมคะมันก็จะมีเศษผักซึ่งเศษผักเนี่ยเราก็ไปให้ไก่กินได้
อ๋อ อ๋อมัน
แล้วก็ให้หนอนกินได้เพราะอาหารของหนอนก็คือขยะอินทรีย์แต่ส่วนใหญ่เราเน้นเศษอาหารจากโรงเรียนเราต้องการสร้างให้โรงเรียนเป็น
อ๋อ
zero waste
อ๋อ
ค่ะคือเป็นวงแล้วที่สำคัญไก่ปลา
ครับ อืม
ผักเป็นอาหารกลางวันสำหรับเด็กค่ะ
คือวงรอบเป็นแบบนี้เลย
ค่ะค่ะ
สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
อ๋อ ครับ
คือให้สอดคล้องกับ BCG และ SDG
อ๋อครับความยั่งยืนนะฮะอันนี้คือลำดับของมันนะอันนี้เห็นภาพชัดนะอ่ะคราวนี้มาดูเด็กๆกันบ้างโรงเรียนที่อาจารย์ว่าเนี่ยกี่โรงเรียนฮะในบางกระเจ้า
ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ที่จริงมีทั้งหมด10โรงเรียนนะคะแต่ตอนนี้ที่มาทำในกิจกรรมนี้มี4โรงเรียนนะคะ
โอ้ สี่โรงเรียนนะฮะ
4 โรงเรียน
โอ้
ซึ่งก็แล้วแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยมีความเหมาะสมในเรื่องสถานที่หรือคุณครูจำนวนครูจำนวนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มีการเลี้ยงกะเลี้ยงเอาหนอนมาเลี้ยง เอาผลิตหนอนก่อนอันดับแรกอันต้นแรกก็คือผลิตหนอน
อ๋อผมหาหนอนก่อน <laughs> อยู่ใน
ก็คือตอนนี้
กะละมังนี่แหละนะ
กำลังปรุงอาหารค่ะปรุงอาหารให้หนอนกิน
อ๋อ อ๋อ
ปรุงอาหารซึ่งในที่นี้เนี่ยก็เป็นเศษอาหารของโรงเรียนนั่นแหละค่ะนะคะ
อ๋ออันนี้คืออาหารของหนอนนะ
ค่ะ
ปรุงอาหารเด็กๆเขาก็จะรู้แล้วว่าปรุงไงหนอนถึงกินหนอนถึงชอบ
ก็คือเอาอาหารมาจากที่เศษอาหารกลางวันที่เหลือนะคะเอามา
อื ม
ถึงปุ๊บก็มาคลุกเคล้าให้มีขนาดเล็กเพราะว่าถ้าขนาดเล็กมันก็จะย่อยได้ง่ายถูกไหมคะ
อ๋อ
ประมาณนั้น
โอเคอันนี้ก็คือการศึกษาในห้องนะแล้วก็ไปทำจริงอ้าวอันนี้คือทำอาหารให้หนอนกิน
ค่ะพอเสร็จแล้วพอได้หนอนปุ๊บก็มาเลี้ยงปลา
แล้วอันนี้ล่ะ อ๋อ
เอาหนอนมาเลี้ยงปลา ผสมคือหนอนเป็นตัวคล้ายๆอาหารเสริม
ครับ
อาหารเสริมเพราะมีโปรตีนสูง
อื
นะคะ
มโอ้ครับเอานี่เลี้ยง
ลดต้นทุนในเรื่องของอาหารค่าอาหาร
ครับนี่เลี้ยงปลานะ
แล้วก็เลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่บ้างทีนี้อืม
ไก่ไข่ ไก่ไข่ก็ตอนนี้กำลังออกดีเลยค่ะ
โอ้
ออกมาวันเลี้ยงแล้วแต่โรงเรียนที่เหมาะสมนะคะทางโรงเรียนนี่เลี้ยง20ตัว
โอ้ครับทำอย่างเงี้ยสี่โรงเรียน นะฮะ
แล้วมีแค่2โรงเรียนที่พร้อมค่ะในการมันติดเรื่องของสถานที่
อ๋อ อ๋อครับนี่ก็เป็นรูปธรรมชัดเจนนะเด็กเด็กๆเขาโอเคไหมฮะเขาตื่นเต้นไหมฮะกับสิ่งที่โอ้โห
ค่ะ แล้วเด็กๆอ๋อ
ปรุงอาหารให้หนอนเลี้ยงหนอนตอนแรกน่าจะกลัวเหมือนกัน
คืออย่างนี้ค่ะการเลี้ยงเนี่ยเราไปให้อบรมเด็กอบรมครูไปพร้อมกันนะคะแล้วจากนั้นก็คือเราก็จะแบ่งหน้าที่ในการดูแลซึ่งนักเรียนเนี่ยเป็นคนทำโดยครูเนี่ยเป็นคนกำกับ
อืม อ๋อ โอ้ครับ
ดังนั้นเด็กๆเนี่ยจะเป็นคนมาให้อาหารไก่มาให้อะไรทุกอย่างทุกสิ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่นี้เด็กสำคัญเด็กอยู่กับธรรมชาติก็จะเป็นคนที่
อืม
โอเคนะอบอ้อมอารีก็เรียกน้องไก่อะไรเข้าไป
ครับ อืมส่วนอันนี้แปลงปลูกผักนะ
แปลง
ก็แน่นอนเอามูลสัตว์มาใส่ในแปลงปลูกผัก
เอามูลของหนอนเนี่ยค่ะแล้วก็เปลือกของดักแด้มาเป็นปุ๋ยค่ะ
อ๋อ โอ้ครับครับโอ้เด็กๆเขาก็มีส่วนร่วมแล้วก็ทำให้เกิดความตระหนักรู้นะครับพบอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับในการดำเนินการที่พอจะยกตัวอย่างได้บ้าง
คือถ้าโรงเรียนจะอุปสรรคเผอิญโชคดีว่าโรงเรียนคุ้งบางกระเจ้านี่เข้มแข็งผู้บริหารเข้มแข็งคุณครูเข้มแข็ง
ครับ อืม
สองอย่างเนี่ยค่ะซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญมากถ้าอย่างนี้ปุ๊บไม่มีปัญหาเพราะเด็กเนี่ย เรียนรู้อยู่แล้วค่ะและที่สำคัญเนี่ย
อืม
เด็กๆเนี่ย มีสร้างเป็นคุณลักษณะทาง นักวิทยาศาสตร์ที่ดีหนึ่ง
อืม
มีคน มีเหตุผล มีการทำงานร่วมกันนะคะ
อืม
มี การอะไรก็เรียกว่า รู้จัก อะไรอย่าง แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันคือโรงเรียนเขาจัดดีค่ะเพราะว่าให้ป.1 ถึงป.6 อยู่ด้วยกันรุ่นพี่สอนรุ่นน้อง
อืม
ความสามัคคีและรับเขาเรียกว่ารับฟังในยอมรับใน อะไรความคิด
ความคิดเห็นซึ่งกันและกันอืมครับมันก็เลยไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ
ซึ่งกันและกันค่ะ ไม่ยากเท่าไหร่
อ๋อ
เด็กป.3 ค่ะเลี้ยงหนอนเก่งมากเลยนะคะ
<chuckles> เลี้ยงหนอนเก่งมากเลยนะ <chuckles>
เพราะว่าเขารู้พอบ่าย 3:30เขาก็จะมาจัดการเอาอาหารเศษอาหารที่โรงเรียนเนี่ยมาเลี้ยงโดยที่ครูจะเป็นคนตรวจสอบแล้วเขาก็จะมีช่างสังเกตแล้วก็รู้จักคิดแล้วก็มีการริเริ่มว่าให้ทำนู่นทำนี่
อืม อืม อืม
อะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ดี
ครับ ครับ
ของเด็กอะค่ะ
ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับจากการศึกษาการวางแผนนะครับนำสู่การมาปฏิบัติจริงนะครับแล้วก็เกิดเป็นรูปธรรมซึ่งก็ยินดีกับคนในชุมชนบางกระเจ้าด้วยนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อุทัยวรรณมากนะครับที่สละเวลามานะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องของการเตือนภัยอากาศนะครับ